ไม่ผอมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต้วณฐพรซ่อมร่างซ่อมใจ จนกลับมาเป๊ะอีกครั้ง เรียกได้ว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงสามารถความสามารถอย่าง แต้วณฐพรเตมีรักษ์ เพราะนอกจากการแสดงจะโดดเด่นแล้ว ยังสามารถทำได้อีกหลายด้านมาก ไม่ว่าจะการร่ายรำหรือร้องและเต้นก็ตามค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็ทำแฟนคลับแอบห่วงหลังแต้วผอมลงหนักมากจนซี่โครงโผล่ซึ่งหลังจากที่โดนแฟนๆทักด้วยความเป็นห่วง แต้วก็ได้ฟิตหุ่นให้กลับมาเป๊ะเหมือนเดิมอีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยภาพหุ่นสุดเฟิร์ม พร้อมแคปชั่นว่า ซ่อมร่างซ่อมใจ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะกลับมามีหุ่นที่เป๊ะไม่ได้ผอมเหมือนเดิมแล้ว แหมกำลังฟิตหุ่นแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะกำลังจะมีละครเรื่องใหม่ หรือฟิตหุ่นเตรียมพร้อมเป็นเจ้าสาวกันแน่นะคะ เพราะหลายคนก็กำลังลุ้นและจับตาอยู่ว่าแฟนหนุ่มอย่างไฮโซปนัยพรประภานั้น จะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อไหร่